สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการกฎหมายน่ารู้และการเมืองไทย กับสำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร.กลุ่มพันเอกพิเศษสุวรรณแสงพันธ์ ผมวิชิต ดิษฐประสบประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี TTTV TV ออนไลน์ และว่าที่ผู้สมัครสส บัญชีรายชื่อในนามพรรคประชาไทย วันนี้เรามาพบกันในวันที่ 13 เมษายน 2565 วันนี้เป็นวันสงกรานต์ และถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ ของเราชาวไทยด้วยนะครับ วันนี้รายการเรายังอยู่ในคำพิพากษาของศาล ฎีกาเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 เพราะคำพิพากษานี้นะครับมีผลผูกพันกับทุกองค์กร และมีคำที่เราจะต้องนำมาขยายความมาศึกษา ทำความเข้าใจกันก็คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือเรียกย่อๆว่าสปก.ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนี่นะครับผมอยากจะนำ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มารำเรียน ท่านทั้งหลายว่าในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 นั้น บัญญัติเรื่องที่ดินไว้หลายมาตรา วันนี้ขอนำเรียนในบางมาตราบางส่วนที่เกี่ยวข้องกันมาตรา 73 รัฐพึงจัดให้มีมาตรการหรือกลไกที่ช่วยให้เกษตรกร ประกอบเกษตรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้ผลผลิตที่มีปริมาณและคุณภาพสูง มีความปลอดภัย โดยใช้ต้นทุนต่ำ และสามารถแข่งขันในตลาดได้ และพึงช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากไร้ ตรงนี้สำคัญอย่างยิ่งนะครับ และพึงช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากไร้ให้มีที่ดินทำกินโดยการปฏิรูปที่ดินหรือวิธีการอื่น เราไปดูว่า ในการปฏิรูปที่ดินนั้นเนี่ยนะครับ เรามีพระราชบัญญัติ นะครับ ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพ.ศ. 2518 หรือเราเรียกกันย่อๆว่าสปก.สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.นั้นเนี่ยนะครับ เป็นส่วนราชการในระดับกรม สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีหน้าที่จัดการที่ดินทำกินให้แก่เกษตรกรและเพิ่มศักยภาพให้แก่พื้นที่เกษตรกรรม ให้เกษตรกรสามารถทำกินในพื้นที่นั้นๆได้ ปัญหาที่ผ่านมาครับผมเองก็มีโอกาสได้ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง ปรากฏว่าพื้นที่ปฏิรูป ที่กฎหมายได้บัญญัติไว้แล้วเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่ง นักการเมือง อดีตข้าราชการ นะครับผู้ที่เคยมีบารมีอะไรต่างๆเหล่านี้ หรือกลุ่มทุน เป็นผู้ถือครองที่ดินปฏิรูปในพื้นที่ปฏิรูปที่กฎหมายนี้กำหนดไป ก็ไม่สามารถที่จะไปดำเนินการใดๆได้ พอมีคำพิพากษาของศาล เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 เราก็พอมองเห็นช่องทางว่า ต่อจากนี้ไป สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ท่านต้องทำงานหนักขึ้น และต้องจัดสรรที่ดินให้เป็นธรรมแก่ประชาชน ผมขอปิดท้ายด้วยคลิป ค้นหาทาง Google ครับ ภาพและเสียง ว่า สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มีหน้าที่ทำอะไร และพบกันในโอกาสต่อไปวันนี้ส่งท้ายด้วยคลิปจุดนี้เชิญครับ
ตามวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือย่อว่า สปก.เป็นส่วนราชการระดับกรมสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีหน้าที่จัดการที่ดินทำกินให้แก่เกษตรกร และเพิ่มศักยภาพให้แก่พื้นที่เกษตรกรรมให้เกษตรกรสามารถทำกินบนพื้นที่นั้นได้ ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2518